Rocks. It's a pleasure to mix on.
นี้มันร็อกเหลือเกินนะ
It's taking L V one to a whole new level.
ทำให้ แอล วี วัน ไปอีกหนึ่งหนึ่งวิวัฒนาการเลยทีเดียวนะ
Don't let the size of this thing fool you.
อย่าให้
It's an unbelievably sounding desk.
อย่าให้ ขนาดมาตัดสิน นะสิ่งนี้มัน sound มันเหลือเชื่อเหลือเกิน
For me, it's a dream come true.
สำหรับผม แล้วเนี่ย ความฝันเป็นจริงแล้วนะ
This console packs a ton of power in this compact design.
คอนโซลนี้ก็ผลัก
It's an all-in-one expression of what L V one has to offer.
รวมพลังไว้เยอะเหลือ เกินอะ All in one expression
The L V one allows you to mix with a lot of headroom, tons of headroom.
รวมไว้ด้วยกัน แอล วี วัน นะ รักที่จะให้คุณได้
It has extended dynamic range, amazing summing, super amounts of clarity.
mix นะ แล้ว headroom ของมันเนี่ยเยอะเหลือเกิน Amazing Summing เลยทีเดียวนะ
It's really, really just a great,
สำหรับ Clarity ความคมชัดแล้วก็
amazing sounding console.
Beautiful preamp, crispy and punchy.
สำหรับเสียงมันเนี่ย Punchy แล้วก็ crispy preamp ของมันตอนนี้มีให้
Now there's sixteen of those in this surface.
สิบหก มาเลยนะ แล้วมีสิบหก
This console is really, really easy to get around, to get quickly to what you need.
เลยทีเดียว คอนโซลนี้นี่ มันง่ายที่จะแบบว่าเล่น ด้วยง่ายที่จะวิ่งไปวิ่งมา
Everything makes sense.
อยู่กับมัน
It's a very intuitive touchscreen interface.
ง่ายที่จะเปิดไปเปิดมาแล้วก็อินเตอร์
This layout is so ergonomic.
touch screen ที่ touch screen ที่แบบควบคุมได้อย่างรวดเร็วนะ fader ที่
Less space,
ฟิตกัน อย่างดี
less weight.
This is something that you could definitely put into a Pelican case and check it in an airplane.
นะครับ แล้วก็ ขนาดที่คุณ สามารถใส่ลงไป ใน Pelican แล้วก็ไปเช็คอินได้เลย
The console comes with one of the most important plugins from Waves.
ไปเช็คอินที่สนามบินได้ เลย แล้วก็ plugin สำ
The things that we use in our workflow to tackle
สำคัญสำคัญที่เรารู้จักกันใน workflow ที่เราใช้กันเป็นประจำก็
problem inputs are included with the desk.
มีอยู่ในนี้อยู่แล้วใส่เข้ามาแล้ว
There are some of the most often used plugins in live sound.
ดี เอส พี ก็ใส่เข้ามา แล้ว plugin ที่คุณคุ้นเคย
You can create an incredible mix with this tool.
คุณสามารถ สร้าง mix อันแสนล้ำค่า อันแสนสุดยอด
It's easy to expand to include other stage boxes and other devices.
ขึ้นมาได้แน่นอน ด้วย plugin เหล่า นี้
Your system can grow as your needs grow.
stage box ที่เราได้ทำไว้แล้วสำหรับมันนะมี ทั้ง สิบหก
It's really amazing what they've managed to cram into there.
และ ยี่สิบสี่ มันเป็นอะไร ที่ Amazing จริง
It's now the best console sounding wise.
ๆ ที่เราจะ ได้ลองเข้าไปเล่น กับมันแบบเต็มรูปแบบใน
I love it. I can't recommend it enough,
แบบคอนโซลในรอบ นี้
and I can't wait for you to check it out.
ผมรอไม่ไหวเลยจะแนะนำให้คุณรู้จักกับ eMotion แอล วี วัน Classic ตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดล่าสุดๆเลยนะครับ
อย่างตึงพี่
โอ้โหเขามาแบบตึงไงนะ
ครับตึงจัดเลย
อ่ะสวัสดีทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการซาวไทยในต่างแดนโอ้ย
ครับ อุ้ย
มาแล้วนะครับ เราจะมาเจาะลึกกันสักนิดหนึ่งนะครับ จากการซูมก่อนนะครับ เริ่มจากการซูมแบบหมกมุ่นนะครับ
ซูมแบบหมกมุ่น
อ่า เริ่มจากแบบนี้นะฮะทุกคนก็จะเห็นว่าในโบรชัวร์เนี่ยเขียนว่า eMotion แอล วี วัน Classic The New Live Mixing Console by Waves ที่จริงก็ไม่
คลาสสิก
new เท่าไหร่ แต่ตัวเนี้ยคือ new console
New console เลย
ใช่นะครับ แต่ว่าไม่ new software แต่ว่าเป็นเวอร์ชันอัปเดตใหม่ล่าสุด
อ่า ล่าสุด
คือเวอร์ชันสิบห้า นั่นเองแต่ว่าในที่สุดแล้วเขาเรียกว่าฝันเป็นจริง หรือเรียกว่ามันจบแล้วทุกคน
มันจบแล้วทุกคน
นี่คือหน้าตาเขาเนาะ
สวยงาม
แล้วก็ลองไปที่ Rigging ด้านล่างนะฮะ จะมี headphone amp มาตัวหนึ่ง
Headphone amp
นี่คือสิ่งที่รอคอยมานานแล้วเหมือนกัน ปกติเราจะต้องเหมือนแบบไปหา built in จากด้านล่าง
อ่าเสียบ
มี DiGiGrid D DiGiGrid ม่วงอ่ะ
อ่าอ๋อไอตัวหมุนๆใหญ่ๆ
อ่า Pro พัน
อ่า
อ่า คุณคุณไหม
อ่าคุณคุณพี่
อ่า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 นะครับ
นี่คือทำให้แล้วเลย
มาแล้วมาแล้วพร้อมกับ volume อยู่ตรงนี้นะ
อ่า knob
เป็น ที อาร์ เอสนะ
อ่า
นะครับ เอ้ยไม่เป็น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  jack phone jack phone เป็นนะอ่า
เอา jack phone เลย ง่ายๆเลยไม่ต้องไปหาตัวต่อ
ใช่ครับ ทีนี้ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของคอนไอ้ตรงเนี้ยเป็น fader เนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบ ที่เห็นในรูปตอนนี้มันจะเป็นเหมือนไม่ใช่ของฟิตแล้วนะครับ
อืม
ไม่ใช่ของที่พี่ใช้อะ
ไม่ได้
ไม่ใช่ของ Defy ที่ใช้อยู่
อ่า
มันจะเป็นตัวใหม่
ตัวใหม่เลย
นะครับซึ่งหน้าตาก็จะทรงคล้ายๆกันนั่นแหละนะฮะ ดูทรงแล้วน่าจะเป็นเป็นแบบเขาเรียกว่าโมเดลปั๊มมาเป็นเหมือนว่าเขาเรียกว่าอะไรไอเดียเดียวกัน
ไอเดียเดียวกัน
นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น user เนาะไม่มีอะไรแตกต่างไปตรงนี้น่าจะเป็นแท็บนะฮะ
แท็บ
โอเค แล้วก็ในส่วนของหน้าจอนะครับ เดี๋ยวไปดูสเปค แอบเห็นสเปคหน้าจอแล้วความสว่างแบบโคตรว้าวอะไปเริ่มเลยนะฮะ เริ่มต้นที่ the first fully integrated live mixing console by Waves นะก็คือเอ่อคอนโซลที่ integrate ครบสมบูรณ์ตัวแรกของ Waves มาด้วยมาพร้อมกับ หกสิบสี่ Channel สี่สิบสี่ bus นะครับ
อืม
ก็คือน่าจะติดเออหมายถึงว่าตัวซอฟต์แวร์มีมาด้วยเลย
มีครบ
อ่าแบบปกติต้องมาซื้อซอฟต์แวร์นะ อันนี้คือติดติดมาด้วยแล้วนะครับ แล้วก็ Waves สิบหก Signature Preamp น่าจะเป็นตัวเดียวกับ Ionic
อืมตัวเดียวกันเลย
อืม ใช่ครับ อ่า ซึ่งในส่วนของคำโพธนานะครับ Industry Leading Sound and Process อะไรเงี้ยเขาเขียนทุกเจ้าอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงนะครับ Now in Classic Console Form Factor ก็คือมาอยู่ใน
คอนโซล
คำว่าคลาสสิกของเขาก็คงจะแบบประมาณว่า หน้าตาเหมือนมิกเซอร์
คลาสสิก
อ่าก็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 คลาสสิกอยู่นะ
อ่าก็คลาสสิกคลาสสิกผมว่าคลาสสิกทรงคลาสสิก
นะครับ อืมปุ่มน้อยไปนิดนึง
จริง
อ่ะ eMotion แอล วี วัน Classic Build อ่ะเขาก็บอกว่า Quality ของมันเนี่ยนะครับ ก็อย่างที่เรารู้ๆกัน Build โดย Quality ที่ดีนะครับ เป็นในส่วนของเอ่อ Sonic Excellence Grammy Award ตรงนี้เราก็รู้ๆจักกันอยู่แล้วนะข้ามไปเลยนะครับ
<laughs> อ่า
ตรงนี้นะด้วยความรวดเร็วนะ เจ้ามิกเซอร์ตัวเนี้ยนะครับ เริ่มต้นตรงที่ว่าเขาเป็น สามสิบสอง บิตนะครับ แล้วก็เป็น สี่สิบสี่ถึงเก้าสิบหก เฮิร์ตซ์นะครับกิโลเฮิร์ตซ์
กิโลเฮิรตซ์
sample rate ไปเลยแหละอ่ะมันเราไม่ต้องพูดซับซ้อน sample rate
sample rate
สี่สิบสี่จุดหนึ่งถึงเก้าสิบหกนะครับ
มาตรฐาน
อืม แล้วก็ติดมากับ preamp ของ Wave Design นะครับเขาก็บอกว่ามาพร้อมกับ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า multi-touch screen สิบ
อืม
เอ่อ สิบ touch ซึ่งหมายความว่ามันน่าจะเป็นตัวเดียวกับ Dell เลยแหละ
อ่าเร็วเร็ว
ก็คือไอ้ตัวที่เราเห็นที่ใช้นั่นแหละนะเพราะขนาดเท่ากันเลยนะครับ ในส่วนของ
มาตรฐาน
fader เนี่ยคือ สิบหกบวกหนึ่งก็คือมี สิบหก fade บวกกับ Master Fader หนึ่งอัน
อ๋ออีกหนึ่ง
นะครับ แล้วก็ อ่า allow effect control ball more <laughs> of more what matter mix อ่ะก็คือนั่นแหละ control fader มาเพื่อ control เนี่ย Truly มาแล้วนะฮะ Truly Deep on board processing ก็คืออ่ามันมีไอไอไอตัว plug in ต่างๆ ที่เรารู้กัน มันจะมี plug in สำหรับ Waves เนี่ย คือหมายถึงว่ามิกเซอร์ตัวเนี้ยเนี่ยหน้าเนี่ยเห็นไหมทุกคนเห็นไหมฮะตรงเนี้ยมันจะใส่ plug in ได้ แปด ตัว
อืม
นะครับ ใส่ได้ แปด ตัวเลยทีเดียวนะเนี่ย
อ่ามาแล้ว
เนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหมฮะก็เราจะสามารถ control มันได้ด้วย plug in แปด ตัว
แปดตัว
นะครับ แล้วก็สำหรับ plug in เนี่ยมีมากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ตัว
โอ้โหจัดเต็มกันไปเลย
นะครับแล้วก็มีตัว Immersive เนี่ยที่เป็น้
โอ
ที่บอกไปทำให้เป็น Immersive เหมือน
อ่า
Surround Mixing สามารถกด
ส
on แล้วก็ไปได้เลยเหมือนจะ
อ่า
built in และรู้สึกว่าไม่น่าจะขายเพิ่มมั้ง
โอ้
มั้งนะ
มีให้เลย
เหมือนจะน่าจะ build มาเลยแหละนะแล้วก็
เอาตึงจัด
Dual Gain Auto Mixing นี่รู้จักไหม
แกน auto mixing
Dual gain Dual gain
ดูแกน
ใช่ Dual gain Dual gain มันคือเหมือนเหมือนสมมติ Action มีไมค์หกตัวสิบตัว
อ่าเนี่ย
Action เปิด dual gain auto ไว้ทั้งหมดสิบตัวเนี่ยพอตัวหนึ่งพูดที่เหลือปิด
อ๋อ
เหมือน auto auto gate อะ
auto gate ducking อะไรอ่ะ
สลับกันไปอ่ะแล้วถ้าเกิดว่าพูดพร้อมกันล่ะ มันเฉลี่ยเสียงให้
อ๋อ
อ่าจะเป็นอย่างนั้น
โอ้ยเอาเรื่อง
นะครับอืม ก็มี dual gain มาซึ่ง dual gain รู้สึกต้องซื้อเพิ่มนะครับ
ดูแกน auto
แล้วก็ไอ้สเกลเนี่ยไม่ต้องห่วงเดี๋ยวไปว่ากันข้างล่างนะครับ ก็คือหมายถึงว่าสามารถที่จะแบบเพิ่มเติมได้
อ๋อ
นะแล้วก็
ควีดไอโอ
น้ำหนักสามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ด ไอ บี เอส เนี่ยปอนด์
ไอเอสอ่า
ก็ไปหน้าไปหน้าต่อไปนะครับ แอล วี วัน Mixing Engine Pristine Sound นี่ครับ ก็อย่างที่เรารู้กันก็ Ionic นะครับไอตัวนี้
ตัวเอวันคลาสสิก
นะครับ ซึ่งเขาให้มาสำหรับ สิบหก Input
อ่า
แล้วก็อีก สิบสอง เอ่
เอา
อ เก้า หรือเท่าไหร่วะเนี่ย อืม สิบสอง Output มีให้ทั้งหมดเป็น แปด ครับเป็น
แปด
สิบหก แปด แล้วก็เป็นเอ
อ๋อสิบหกแปด
อี เอส Input สอง
สอง
เอ อี เอส Output อีก สองโอ้เยอะนะ
อืม เยอะเลยจัดเต็ม
ก็คือ เอ อี เอส เนี่ยมัน ster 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 อย่างนี้เลยนะ
อ๋อ
อืม มันเป็นดิจิตอลนะเนี่ย
เป็นดิจิตอล
อ่าดิจิตอลไปไปไปนะครับ
อ๋อ
เนี่ยนะครับ ในส่วนของตรงเนี้ย ก็จะมี เอ เอส เอ เอส เอ เอส สี่
เอสอี
นะครับ แล้วก็ยังมี Input สิบหก Output แปด เอ เอส อีก สี่ นะครับ เป็น In สอง Out สอง
อืม
เต็มโบเต็มใบกันไปเลยนะครับ
เต็มโบเต็มใบ
อย่างที่เห็นกันนะครับ ยี่ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ แล้วก็ fader นะฮะ ตรงนี้ก็ Independent Software สอง Mixer ก็คือหน้าต่างมันมี สอง Mixer อะ
อื
Mixer หนึ่ง
ม
Mixer สอง นะครับ ในในส่วนของเวอร์ชันสิบห้าเนี่ยก็จะลบคมลบเหลี่ยม อะไรที่มันดูไม่สวยเพิ่มเติมขึ้นมานิดหน่อยด้วยนะครับ
อ๋อให้สวยงามขึ้น
อืมอืม แล้วก็ในส่วนของ Customize เนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่ามิกเซอร์ตัวนี้มัน Customize ได้นะฮะสำหรับใครที่ไม่รู้ก็คือมิกเซอร์ตัวนี้สามารถที่จะ Customize layer ได้แบบเดี๋ยวลองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้เล่นดูเนี่ยไลฟ์ต่อไปเดี๋ยวเปิด แอล วี วัน เล่นกันเลย
โอ้โฮ
อ่าแล้วเดี๋ยวเราเราลองเล่นกันเลยเนี่ย
ตึงๆ ตึงจัด <chuckles>
นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คือมาแบบมามามาโพธนาก่อน
อา
มาไป preview preview ของตัวใหม่
Preview
นะครับอ่า instant feedback อ่าก็คือ คือตอนนี้คือหน้าจอมันมาด้วยร้อย nit
อื้อฮือ
ก็คือหน้าจอมันมาร้อย nit อ่ะ
จ้าก็
จ้ากันจ้ากันตาแตกอ่ะ
ใช่ ตอนแรก งานกลางแจ้งนี่ก็
อ่ะไปต่อ
ลุยได้เลย
นี่คือ plugin ที่มีนะครับ เราก็ไม่ต้องพูดกันเยอะสำหรับใครที่เป็นคนที่ทำงานด้านเสียงก็จะคุ้นเคยกับ
โอ้โฮ
plugin หน้าตาพวกนี้กันบ้างอยู่แล้ว S Reverb
คุ้นชิน สุด
Auto Tune ตัวใหม่ล่า พี เอส อี ตัวโคนห้าศูนย์สี่ห้า Neve
ๆนี่
ตัดเสียงใช่ไหม
<chuckles> อา โอ
อืม เอฟ ซิก นี่ Hack Smart นี่ที่ใช้อยู่นะ
แท็กสมัยอา
แล้วก็ Graphic อี คิว ตัวนี้ก็ใช้นะครับ Emo Series
ครบเลย
นี่พวก Reverb
Reverb Arbok ก็มา
อืม R ต่างๆ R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 
อาๆ ๆ ๆ ทั้ง หลาย
R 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 แล้วก็พวกไอ้ tube tube บี บี tube อะไรต่างๆมาใหม่นี่นะฮะไปนะครับหน้าเจ็ดเนี่ยก็มานี่
Tube อา
อันนี้ที่บอกไว้นะครับ Immersive in ear and เนี่ยอันนี้คือมันมาแนวนี้ฮะ
น่าอยากลองมากเลย
คือมีมีโหมดข้างบนให้กดแล้วก็กดเป็น emo I E M emo I E M เร็วๆนี้เดี๋ยวจะมั่นใจว่าเร็วๆนี้น่าจะได้ลองกันกันแหละนะฮะน่าจะได้ลองกันแหละ
อืม
แล้วก็ดูแกนอย่างที่บอกเห็นไหม auto เห็นไหม
อ๋อ Auto Gain โอ้โฮ
อ่านะครับตอนนี้คือไม่ต้องมี extra hardware เพิ่มนะ ก็คือกด on ปุ๊บ แม่ง
อ๋อ
immersive วนรอบหัวเลย
Built in อยู่ข้างในเลย
นะครับนะฮะ easy scale ก็คือเพิ่มเติมนิดนึงคือมันสามารถที่จะ assign ตัว I O เนี่ย
อื้อฮือ
ตัวละ สิบหก เออยี่สิบสี่ เออสามสิบสอง เออเนี่ย
อา
ได้ สิบสี่ สล็อต
โอ้โฮ
นะครับ
สิบสี่ สล็อตเลย
ใช่ แต่ว่ารองรับสูงสุด หกสิบสี่ Channel
โอ้โฮ
นะครับ แล้วก็
ตึง ๆ ไปเลย
สี่ สี่สิบสอง สเตอร์
อืม
นะครับ
ครบชุด
ซึ่งเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมี built-in มาแล้วในเครื่อง แต่ผมยังยังรอสืบทราบอยู่ว่าแรงแค่ไหน
อ้อ
นี่ก็เป็นคำถามที่คุณแม็กแจสบุ๊กนิกเนี่ยขอ mention หน่อย เขาถามมา ผมก็ยังตอบไม่ได้เหมือนกันว่าแรงแค่ไหน
อยากรู้ความรู้
เพราะยังต้องสัมผัสก่อนนะ เดี๋ยวเราไป test กันดูว่ามันมันมันแรงแค่ไหน
อืม
เพราะตอนนี้เขายังไม่ได้บอกว่าเทียบเท่าตัวไหนที่เป็นเซิร์ฟเวอร์ external ของเขา ตัวที่ built in นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้จะ
อ๋อ อา
built in มาแล้วหนึ่งตัว คุณสามารถใส่ ดี เอส พี เนี่ย ถ้าไม่พอเนี่ย เห็นทางซ้ายมือนี่ไหมฮะ ใส่เพิ่มไปได้อีกสามตัว
โอ้ ช่วยกันคำนวณ
แล้วมันจะกลายเป็นสี่ตัว แล้วในสี่ตัวเนี่ยสามารถ redundant ก็คือการล่มเนี่ยได้อีกสี่ตัว
โอ
ก็คือหนึ่ง้ต่อหนึ่ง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 เป็นทั้งหมดสามารถใช้เซิร์ฟเวอร์ทั้งหมดได้แปดตัว
โอ้โฮ
โหลดพร้อมกันได้สี่ตัว redundant อีกสี่ตัว
หัวแตกไปแล้ว
ซึ่ง redundant เนี่ยจะไม่คำนวณนะ รอสำหรับตอนที่ล่ม
อ๋อ เรา backup ไว้
เกิดปัญหาอะไรขึ้นหน้างาน ซึ่งก็ยากนะที่เคยใช้มาก็น้อยที่จะล่ม แต่โอกาสเกิดขึ้น
ก็ backup ไปแล้วอีก
เพราะว่ามันคือคอมพิวเตอร์อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ
อา ร้อนเอย
ก็
อะไรเอย
แล้วก็ยังสามารถที่จะเชื่อมต่อไปหา Dante แล้วก็ MADI ได้
อา
แล้วก็มาที่ touch screen ก็ต่อจอแยกได้มีเพิ่มอะไรก็ว่ากันไปนะครับ
อ๋อจอแยกเพิ่มอีกได้
อันนี้ก็เขียนอยู่ในสเปค Network ก็ต่อเสียบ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 เข้าสวิตช์เจอกันหมด
ชอบเลย อ๋อ จบเลยง่าย
นะที่เราทำอยู่ตอนนี้นะฮะหรือจะทำ
ๆ ครับ อา
วี แลน แบ่งแยกไปก็ได้นะครับ ก็สามารถทำได้เช่นกันนะฮะปึ๊บเดี๋ยวเรื่องพวกนั้นเดี๋ยวเรามาเจาะลึกให้แน่นอน คือเดี๋ยวเราจะค่อยๆไล่เจาะลึกไปในทุกๆภาคส่วนนะครับ
เจาะลึก อา
Maximum Maximum Portable นะเราสามารถที่จะน้ำหนักเบา แล้วก็ใส่เข้าไปใน Pelican ได้อย่างที่ผมบอกสเกล้เมื่อกี้ไปนะครับนะแล้วก็
โอ
deploy easy ไปเช็คอินเข้าได้เลย
อา
ผมกำลังจะตามหาว่า
ง่าย
Pelican หรือ เอส เค บี รุ่นนี้ มันคือรุ่นไหนไซส์ไหน
ๆ อา
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอสเปค แล้วก็detail เพิ่มเติมมา ดีไม่ดี Waves อาจขายให้เอง หรือแถมมาให้ทั้งชุดนี้เลย
โอ้โฮ ถ้าแถมให้
อ่าดีไม่ดีอาจจะเป็นแบบนั้นนะ
ตึงเลยนะ
เดี๋ยวต้องรอถามทาง ซี ที ด้วยนะครับ Ready for House and Worship เนี่ยก็คือแบบทั้งทั้งทั้ง House กับ House เนี่ยมันจะเป็นเหมือน venue
อ๋อ เป็น Venue
Worship เนี่ยครับมันเหมือน
อ๋อ Ready for เลย
โบสถ์อะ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 โบสถ์ใหญ่อะอ่า Worship
อ๋อ อา เป็น
หกสิบสี่ channel
ฮ ฮอลล์อะไรต่างๆ
ไม่เยอะกองสองชุด
อาโอ้
นะค่ะตอนนี้เขาก็มาเขียนในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็แปลคร่าวๆแล้วกันนะครับ ตรงนี้เขาก็บอกว่า ยู ไอ Design มาสำหรับมือโปร To Tackle แม่งมีทุกอย่างที่คุณจะแบบเหมือนไอเนี่ย ผมเคยพูดไปแล้วในในคลิป ซี ที ช่อง ซี ที ก็ไปดู To Tackle แล้วก็บอกว่ามันคือเหมือนมีดพับนะ ผมบอกไปแล้วว่ามันคือเหมือนเหมือนเหมือนมีดสวิตช์อะ
โอ
เปิดมาพับได้หมด
้ พับได้หมด โอ้
ก็คือเหมือนเราพร้อมที่จะ
ตะลุย
ครบอะนะครับ
บุกเลย Ready for เลย
easy grow as you need expand กันอย่างที่บอกเมื่อกี้ก็อีกซ้ำมันคือซ้ำก็คือขยายไปได้
อ๋อ Expand ได้
อ่าก็ technical support ถ้าคุณซื้อของเราเรา
Easy
support เจ็ดวัน ซึ่งตอบเร็ว
อาตอบเร็วอ๋อ
อันนี้อันนี้ผมผมยืนยันเรื่องหนึ่งตอบเร็วครับ อาจจะใช้เวลาทำการประมาณวันหนึ่ง
วันหนึ่ง แต่ก็
สองวันครึ่งวันแต่ไม่เกินนี้นะครับผมมั่นใจว่าตอบเร็วเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มี
Friendly
TeamViewer
โอ้ มี TeamViewer ให้ด้วย
หมายความว่าอ่ะลง TeamViewer ก็เลยอ่ะบอกรหัสไปอ่ะนั่งมองก็ทำไปเลยครับ
อา อา Set up Install ให้ดให้เลย
อืม หรืออาจจะสอน training บางอย่าง
อา
นะครับ ก็คือเขาบอกว่า training partnership ก็คือมีการ training กับ เอ็ม เอ็กซ์ ยู
โอ
เป็นเห้มือนเนี่ยคุณเจฟเนี่ย เอ็ม เอ็กซ์ ยู ก็เป็นเหมือนโรงเรียนสอน sound อ่ะ
อ๋อ อ๋อ
อ่าอ่าอ่า
มีให้ training ด้วยกับ Partnership โอ้โฮ
ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวก็จะมี training with วินพงษ์ด้วย
อา โอ้ อันนี้ อันนี้ตึง ๆ เลย บอกเลยตึงๆ
เวอร์ชั่นภาษาไทย
โอ้ ถ้าภาษาไทย Walk through
อ่าเตรียมเจอเตรียมเจอ
อันนี้
อ่าสำหรับ key feature ตรงนี้นะครับ
บัตร บัตรบุก
key feature ตรงนี้ทั้งหมดนะฮะผมได้เขียนไว้แล้ว พูดตรงนี้คือมันคือพูดซ้ำผมจะไม่อ่านให้ฟังแบบเร็วนะครับ ใช้ความสามารถในการอ่าน
อา
เนี่ยผมมีความสามารถในการอ่านใครที่รอคอยมิกเซอร์ตัวนี้มานานเหมือนผม วันนี้มีข่าวดี eMotion แอล วัน แอล วี วัน Classic ออกนะครับ นี่คือรายละเอียดเต็มๆสำหรับคนที่สนใจในเครื่องนี้ แบบจัดเต็มไม่มีตกหล่น หกสิบสี่ Stereo Channel สี่สิบสี่ Stereo Bus แปด Group ยี่สิบสี่ Aux แปด Matrix สาม Master Q สิบหก Wave Signature Preamp Preamp ที่ออกแบบมาให้เสียงใสชัดเจนพร้อมวงจร Analog and Full Discrete Double Precision สามสิบสอง bit Floating Point Mix Engine รองรับ Sample Rate สี่สิบสี่จุดหนึ่ง ถึง เก้าสิบหก Latency ต่ำสุดเพียง ศูนย์จุดแปด เอ็ม เอส หน้าจอ Multi Touch Screen ขนาด ยี่สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วสว่าง หนึ่งพัน nit S Multi-Light Fader ขนาด หนึ่งพัน มม สิบหกบวกหนึ่ง ตัว แปด สล็อต Processing Rack per slot รองรับโปร plug-in สูงสุด แปด ตัวต่อช่อง plug-in ที่มาพร้อม Waves Tune Real Time เอฟ หก Dynamic อี คิว S Reverb S Delay R Bass R Reverb Double Doubler อี คิว คิว โฟร์ อี คิว Magma Tube รองรับการขยาย I O ด้วย Waves Ionic Stage Box Dante และ Madi Expansion ระบบ Dual Auto Mixing รองรับไมค์สูงสุด หกสิบสี่ ตัว รองรับ Immersive In Ear Mixing ใช้แอป MyMon ควบคุมจากมือถือ สี่ SoundGrid Switch Port สอง Intercon บวก สอง อาร์ เจ สี่สิบห้า การบันทึกเสียง สิบหก track ลง ยู เอส บี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด track สามารถบันทึกในคอมระยะไกล วงเล็บ SoundGrid เอ เอส ไอ โอ Driver รองรับการเพิ่ม SoundGrid Server สูงสุด สาม ตัว พร้อมสำรอง สี่ ตัว Dual Power Supply สำหรับความปลอดภัย แปด Mute Group และ สิบหก Link ดี ซี เอ พร้อมฟังก์ชัน Spill Built-in ดี เอส พี Ready to Use รองรับระบบแอปมือถือ การควบคุมทางไกล Mobile and Tablet App สำหรับ Front of House และการใช้งานบนเวที น้ำหนัก สิบหกจุดแปด กิโลกรัม น้ำหนักจัดส่ง ยี่สิบสามจุดสาม กิโลกรัม ขนาด ยี่สิบสอง นิ้ว ห้า ห้าสิบหก ห้าร้อยหกสิบ มิลลิเมตร คูณ สิบหกจุดแปด นิ้ว สี่ร้อยสอง มิลลิเมตร คูณ ยี่สิบสองจุดหนึ่ง นิ้ว ห้าร้อยหกสิบเอ็ด มิลลิเมตร คุณสมบัติเพิ่มเติม ระบบควบคุมการปรับเสียงเรียลไทม์ รองรับการประมวลผล Vocal Pitch Correction อี คิว Dynamic Feedback and Mic Bleed Elimination Analog Saturation และเอฟเฟกต์ต่างๆ Customization Customizable Layout ปรับแต่งการแสดงผลของ Mixer และ Channel ได้อย่างยืดหยุ่น หนึ่งร้อยหกสิบ บวก Plugin Waves Plugin สามารถเพิ่มเติม Plugin ได้มากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ตัว ปรับประมวลผลที่ครอบคลุม ความสามารถในการขยายระบบเพิ่ม I O และ ดี เอส พี ได้อย่างง่ายดายรองรับการเชื่อมต่อ ไอ วัน หลายตัว แพ็กเกจซอฟต์แวร์เสริม Dual Auto Mixing Immersive Immersion แอล วี วัน สามารถเพิ่มเติมซอฟต์แวร์ได้
รัวเป็น rap god เลย รัวเป็นรัวเป็น rap god เลย
เร็วๆนี้ฮะ เร็วๆนี้ฮะ ใครคอแห้งแบบผม
อ่า
กินน้ำด้วยแก้ว SoundThai ฮะ
เออ
กินน้ำด้วยแก้วไอเดอร์แปดสตูดิโอฮะ
อ่า
เร็วๆนี้ที่ซาวไทยเมิร์ชครับผม
ใส่ใส่เบิร์ด ก็ตึงว่ะแม่งเล่น